คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมทางบ้าน นี่คือ ว่านเจ้าสัวนะ ว่านเจ้าสัวนี่ ฟังชื่อครับ เป็นว่านที่อยู่ในป่าดงดิบ ที่หายากนะครับ ตัวนี้นี่ ราคาประมาณ 10 ล้านบาท นี่ ดูยอดความสวยงาม นะครับ เขาเรียกว่าว่านเจ้าสัว ว่านเจ้าสัว ความสวยงามไม่ต้องพูดถึงครับว่านเจ้าสัว เอาไว้ในโต๊ะทำงานของเจ้าสัว เราจะได้เห็นไม่มากครับ ส่วนมาก คนก็จะไม่ให้เห็นเลยทีเดียว ชื่อฟังชื่อครับว่านเจ้าสัว อยู่บ้านใครแล้วก็มงคลเงินไหลมาเทมา ว่านเจ้าสัว หายากนะครับ และสวยงามดูใบนั้น ดูครับ เดิมๆสุดยอดนะครับว่านเจ้าสัว สุดยอดของว่าน มาแรงด้วยนะครับว่านเจ้าสัว นี่ครับ ว่านเจ้าสัวนะครับ คุณผู้ชมครับ